ใบนี่ <laughs> เป็นไข่อหย่างเนาะบัดทีนี้เนาะ เป็นไข่นกยุงไปเลย ก็เป็นไข่ดาวซ้ำ ทอดไข่ดาวให้พ่อใหญ่จ้ะ อันนี้ทอดไข่ดาวให้พ่อใหญ่เนาะ ใกล้สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้สุกแล้ว ทอดไข่ดาวเป็นอย่างบะตูมให้พ่อใหญ่ กินซื่อๆด้วยเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ย เอา เป็นอหย่างนั้นเนี่ย น้ำระเบิดไปเนาะ นี่แหละ <laughs> เพื่อนจ๋า ที่เขาว่าทอดไข่บ่เป็น เพื่อนอย่าไปโทษเขาเด้อ เพราะมันย่านน้ำมันกระเด็น ย่านที่สุดเลยคือน้ำมันกระเด็น เบคอน ก็ปิดไฟไว้ก่อนนะ ย่านมันสุกแห้งเพื่อนๆ ปิดไฟไว้ก่อนเด้อ นึ่งปลา นึ่งปลากะพง นึ่งปลากะพงนึ่งมะนาว โอ้ย เว้าไทยผสมลาวเลยเนาะ พ่อลาวแม่เขมรจ้ะ ก็เลยไปใหญ่ ลูกครึ่ง <laughs> ไปอยากหัวจ้ะ ไปอยากหัวเจ้าของก่อน สงสัยสิได้กระทะใหม่ <laughs> กระทะบ่ค่อยดี สงสัยล่ะเพื่อนๆ สงสัยแฮงล่ะ สิได้กระทะใหม่ ได้แล้วจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ้า เทน้ำมันออกไป ทีนี้ก็มาเบิ่งปลาของเฮาเนาะ ปลาของเฮาสุกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อยู่ในหม้อคือเก่า ยายแอ็ดเอาน้ำมาถิ่มจ้ะ นี่จ้ะ เสียงดังเนาะ เพื่อนๆเนาะ นี่เด้อ เอามาใกล้ๆบ่ เอามาใกล้ๆหน่อยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาไหม้ไอ้นั่นอีกแหละ ใกล้โพด มีคนจับกล้องให้นะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาตรงนั้นละ แล้วราดก่อน เพราะระวังไว้ดีกว่า โลภหลายบักพริกทั้งหมด ตำทั้งหมดเด้อเพื่อนๆจ้ะ แต่มื้อนี้ยายแอ็ดบ่ใส่หมด กินคนเดียวจ้า เลยเอาปลาตัวน้อยจ้าเพื่อนๆ กินคนเดียวเนาะ เพื่อนๆต้องรับฟังเหตุผลนำเด้อค่ะ เอาหมดนี่แหละค่ะ เอาไว้ก็คือเก่า เพราะว่าบ่ฮู้จักสิไปกินกับอิหยังเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะ ปลากะพงนึ่งมะนาวจ้ะ เพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ ฝีมือยายแอ็ดก็เท่านี้แหละนะ แต่แซ่บนะคะ แซ่บมากๆ นี่ปลากะพงนึ่งมะนาวของเราเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ปลากะพงนึ่งมะนาว เมื่อวานนึ่งปลากะพงนึ่งซีอิ๊ว วันนี้มานึ่งปลากะพงนึ่งมะนาวกันจ้า มากินข้าวกับยายแอ็ดเด้อเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเฟซบุ๊กกันทุกคนจ้า ปลากะพงนึ่งมะนาวจ้า แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆจ๋า พอกินข้าวคนเดียว อันพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินนำ เฮ็ดกับข้าวมื้อละอย่างพอจ้ะ มื้อละอย่างก็ถมเทแล้วนะพี่น้อง กินคนเดียวนี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ซอยจดกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อเพื่อนๆจ้ะขา คลิปนี้ก็ยายแอ็ดก็ส่ำนี้แหละ